เขาได้ลงไปสู่เมืองใต้บาดาลที่มันอยู่ข้างล่างแม่น้ำโขงครับคือถ้าเกิดเทียบให้เห็นเนี่ยก็คือลงไปเพียงไม่กี่นาทีแต่ราวกับว่าทิดเคนเนี่ยลงไปอยู่เป็นเดือนเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะฮะเราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร 18 นาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนไทยศาสตร์ แหม่ก็อยากหยอกคุณผู้ชมเล่นหน่อยนะมีหงมีแห่กันบ้างนะขำๆหยอกๆเล่นๆกันนะครับกลับเข้ามาสู่เนื้อหาของเราในหลอนไทยศาสตร์สัปดาห์นี้ดีกว่าสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยโดยสัปดาห์ที่แล้วที่เราโพสต์เรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไปเนี่ยคือคนชอบค่อนข้างเยอะมากๆและสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จัดให้สำหรับตำนานไทยๆที่ใช้คำว่ายังไงพูดปุ๊บก็ต้องออกทันทีเพราะมันเป็นคำติดหูและใช้คำว่าแบบพูดถึงกันแบบอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ซึ่งตำนานเรื่องนี้นั่นก็คือเป็นตำนานเกี่ยวกับแม่น้ำโขงหรือถ้าเกิดชื่อเต็มๆนั่นก็คือตำนานภูตแม่น้ำโขงนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเนี่ยเพิ่งรู้แล้วก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันแต่ถามว่าเคยเห็นแบบตามละครช่อง7ไหมที่แบบว่ามีการทำเรื่องภูตแม่น้ำโขงก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยมาเจาะลึกขนาดนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการกำเนิดแม่น้ำโขงรวมถึงตำนานภูตแม่น้ำโขงมาในวันนี้แล้วบอกเลยว่าคลิปในวันนี้ไม่ต่ำกว่า 20 นาทีแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันแบบจุใจกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันยังไงรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอฟคนนี้ด้วยและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะจัดเต็มให้อย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่เป็นคนแรกๆด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า หากเราพูดถึงประวัติและที่มาเกี่ยวกับแม่น้ำโขงเนี่ยตรงนี้ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วข้อมูลมันถูกแบ่งแยกเป็น2อย่างชัดเจนเลยนะนั่นก็คือการกำเนิดแม่น้ำโขงตามฉบับหลักวิทยาศาสตร์กับการกำเนิดแม่น้ำโขงจากตำนานนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกไปทีละอันก่อนเลยละกันโดยอย่างแรกเนี่ยนั่นก็คือการกำเนิดแม่น้ำโขงตามหลักวิทยาศาสตร์คือตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลเขาที่บอกไว้ว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดของแม่น้ำโขงเนี่ยมันมาจากการละลายของน้ำแข็งและหิมะบริเวณที่ราบสูงทิเบตในบริเวณตอนเหนือของประเทศทิเบตและบริเวณมณฑลฉิงไห่ของประเทศจีนซึ่งต้องบอกเลยว่าจากการละลายครั้งนี้เนี่ยมันเลยก่อให้เกิดแม่น้ำที่สำคัญถึง3สายเลยนั่นก็คือแม่น้ำแยงซีแม่น้ำสารวินและแม่น้ำโขงนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่น้ำทั้ง3สายนี้มีสิริรวมกันความยาวทั้งหมดเนี่ยประมาณ 1,886 กิโลครอบคลุมพื้นที่รับน้ำได้ถึง 795,000 ตารางกิโลเมตรหรือ 496,875 ไร่นั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถือว่าเยอะมากๆเลยก็ว่าได้หรือว่าแบบเปรียบได้เป็นประเทศประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับและความสำคัญของแม่น้ำโขงตรงนี้ก็ยังไม่พอแต่เพียงเท่านี้เพราะตามข้อมูลเนี่ยเขาได้บอกอีกว่าแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแม่น้ำที่สำคัญมากเพราะเป็นหนึ่งในไม่กี่เพียงแม่น้ำที่ไหลผ่านถึง6ประเทศด้วยกันและแม่น้ำใหญ่ขนาดนี้ก็คอยหล่อเลี้ยงคนในพื้นที่ให้มีกินและได้สร้างสมดุลให้กับธรรมชาติอย่างเสมอมานั่นเองครับและตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการกำเนิดของแม่น้ำโขงที่ผมเชื่อว่าหลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นเองครับแต่ตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่านี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะสำหรับใครที่อยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแบบเต็มๆก็ลองไปหาสารคดีดูได้นะครับส่วนข้อมูลอีกอันนึงที่น่าสนใจและผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเจาะประเด็นนี้เป็นหลักนั่นก็คือการกำเนิดแม่น้ำโขงจากตำนานนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะชอบเพราะข้อมูลการกำเนิดแม่น้ำโขงตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคด้วยโดยตำนานตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมีแม่น้ำโขงเนี่ยได้มีพญานาค2ตัวที่มีนามว่าสุทโธนคราชและสุวรรณนาคเนี่ยอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งบริเวณที่อยู่เนี่ยแต่ก่อนเรียกว่าหนองกระแสโดยพญานาคทั้งคู่นี้เนี่ยได้ปกครองเมืองหนองกระแสนี้อยู่กันคนละครึ่งและมีกฎที่ทั้งคู่เนี่ยต้องปฏิบัติตามนั่นก็คือทั้งคู่เนี่ยจะไม่สามารถออกล่าหาอาหารในเวลาเดียวกันหรือว่าพร้อมกันได้เพื่อป้องกันไม่ให้แย่งอาหารและทะเลาะกันแต่เมื่อทั้งคู่เนี่ยสามารถหาอาหารมาได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กหรือของใหญ่ก็ต้องนำมาแบ่งคนละครึ่งเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถปกครองเมืองร่วมกันและสามารถอยู่กันอย่างเป็นสุขได้นั่นเองแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในวันหนึ่งสุทโธนคราชเนี่ยสามารถล่าช้างมาเป็นอาหารได้ก็เลยนำมาแบ่งครึ่งตัวให้กับสุวรรณนาคส่วนวันต่อมาสุวรรณนาคก็ออกไปตามล่าปกติแต่วันนี้เนี่ยสุวรรณนาคเขาไม่ได้ช้างเขาไม่ได้กวางแต่เขากลับได้เม่นตัวเล็กๆตัวหนึ่งเพียงแค่นั้นเองซึ่งก็ตามกฎที่เขาตั้งกันไว้สุวรรณนาคเนี่ยเขาก็ได้หั่นครึ่งแล้วก็แบ่งเม่นให้กับสุทโธนคราชซึ่งสุทโธนคราชที่เห็นในแว็บแรกเนี่ยคือเขาเห็นขนเม่นมาก่อนเขาก็เลยคิดว่าขนเม่นเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะแล้วมันใหญ่กว่าขนช้างที่เขาล่ามาได้อีกแสดงว่าสัตว์ที่สุวรรณนาคเนี่ยได้มาจะต้องตัวใหญ่มากๆแน่เลยแต่กลายเป็นว่าเม่นที่ถูกแบ่งครึ่งโดยสุวรรณนาคและเอามาให้สุทโธนคราชเนี่ยได้สร้างความโกรธและสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะเหมือนกับสุทโธนคราชเนี่ยคิดว่าตัวเองโดนหลอกเพราะทำไมขนเส้นมันใหญ่ขนาดนี้แต่กลับได้เพียงตัวกระจิตริดแค่นี้เองล่ะซึ่งนั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดมีปากเสียงและทะเลาะกันในที่สุดจนสุดท้ายก็ก่อเกิดเป็นสงครามระหว่างสองพญานาคเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งสงครามระหว่างสองพญานาคนี้เนี่ยตามบันทึกในตำนานเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าได้มีการต่อสู้ประหัตประหารกันยาวนานถึง7ปีแต่ไม่มีใครเนี่ยสามารถชนะได้อย่างเด็ดขาดเลยและสงครามพญานาคครั้งนี้เนี่ยทำให้โลกสั่นสะเทือนและใช้คำว่าแผ่นดินเนี่ยสั่นไหวไปทั่วโลกตั้งแต่สวรรค์ยันบาดาลรวมไปถึงโลกมนุษย์ด้วยครับใช้คำว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยก็ว่าได้ จากการที่เข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพอหลังจากเกิดสงครามครั้งนี้และสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเนี่ยสุดท้ายพระอินทร์เนี่ยก็ต้องลงมาห้ามศึกโดยพระอินทร์เนี่ยได้ให้ข้อเสนอกับ2พญานาคนี้นั่นก็คือให้2พญานาคนี้สร้างแม่น้ำแข่งกันหากฝ่ายไหนเนี่ยสร้างแม่น้ำไปถึงทะเลได้ก่อนก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะและพระอินทร์เนี่ยก็จะประทานปลาบึกให้ไปอาศัยอยู่ในแม่น้ำของผู้ชนะเป็นรางวัลตอบแทนนั่นเองครับซึ่งก็ไม่รอช้าหลังจากที่ได้มีคนกลางแล้วก็มีการตั้งกติกาชัดเจนแล้วทั้งสุทโธนคราชแล้วก็สุวรรณนาคเนี่ยก็ทำการสร้างแม่น้ำทันทีโดยสุทโธนคราชเนี่ยเลือกที่จะสร้างแม่น้ำไปทางทิศตะวันออกของเมืองหนองกระแสแต่ด้วยความที่ใจร้อนเมื่อเจอสิ่งกีดขวางต่างๆเนี่ยก็เลยหลบหลีกแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆจนถึงทะเลทำให้แม่น้ำสายนี้เนี่ยคดเคี้ยวไปมาเป็นจำนวนมากจนสุดท้ายก็เลยถูกเรียกกันว่าแม่น้ำโขงก่อนที่จะถูกเรียกเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนมาเรื่อยๆจนกลายเป็นแม่น้ำโขงในที่สุดนั่นเองครับส่วนทางฝ่ายสุวรรณนาคเนี่ยก็ได้สร้างแม่น้ำไปทางทิศใต้แต่สุวรรณนาคเนี่ยมีความใจเย็นมากกว่าสุทโธนคราชเลยมีความละเอียดอ่อนกว่าทำให้แม่น้ำที่ถูกสร้างขึ้นนั้นตรงมากกว่าแม่น้ำโขงและก็เลยถูกตั้งชื่อว่าแม่น้ำน่านในที่สุดนั่นเองแต่ถึงแม้แม่น้ำทั้งสองเนี่ยจะไปถึงทะเลได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วผู้ชนะก็มีเพียงหนึ่งเดียวและผู้ชนะนั้นนั่นก็คือสุทโธนคราชที่สร้างแม่น้ำได้เสร็จก่อนสุวรรณนาคนั่นเองสุดท้ายแล้วเมื่อผลออกมาทางพระอินทร์เนี่ยก็เลยจึงได้ประทานปลาบึกเป็นรางวัลให้กับแม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียวโดยให้แม่น้ำโขงนั้นมีปลาบึกอยู่เป็นจำนวนมากและมีปลาบึกยักษ์อยู่เป็นเจ้าแห่งแม่น้ำโขงนั่นเองครับและนี่ก็คือตำนานการกำเนิดแม่น้ำโขงในฉบับของความเชื่อหรือว่าทางตำนานนั่นเองครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดแม่น้ำโขงตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ตำนานแค่เรื่องของสุทโธนคราชกับสุวรรณนาคนะแต่มันยังมีตำนานอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าเกิดพูดถึงตำนานที่โด่งดังที่สุดแล้วก็คนพูดถึงมากที่สุดถึงขั้นที่ว่าเอาเรื่องนี้หยิบมาทำเป็นละครหยิบมาทำเป็นหนังเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากภูตแม่น้ำโขงนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวของภูตแม่น้ำโขงตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันโดยเรื่องตำนานภูตแม่น้ำโขงนั้นตำนานเขาได้เล่าไว้ว่าในสมัยก่อนเวลาอันไกลโพ้นได้มีสาวน้อยคนหนึ่งนามว่านางบัวผันเป็นสาวสวยอายุเพียงแค่18 ปีซึ่งบัวผันเนี่ยก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเหมือนเด็กสาวปกติทั่วไปมีการทำไร่ทำนาแล้วก็มีการหาปลาเหมือนคนทั่วๆไปนั่นแหละแต่แล้ววันหนึ่งได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บัวผันเนี่ยเดินทางไปแทงปลาไหลตามริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วบังเอิญดันไปเจอกับไข่ใบใหญ่ใบหนึ่งเข้าครับซึ่งต้องบอกเลยว่าบัวผันที่เห็นไข่ใบใหญ่ใบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนถูกหวยเพราะเขาที่ล่าปลาไม่ได้เลยเนี่ยพอเห็นไข่ใบใหญ่ใบนั้นก็รู้สึกว่าอ่ะนี่ก็น่าจะเป็นอาหารมื้อใหญ่มื้อหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็เลยตัดสินใจนำไข่ใบนั้นกลับบ้านโดยที่บัวผันเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าไข่ใบนั้นมันคือไข่อะไรกันแน่และพอมาถึงบ้านเนี่ยก็ไม่รู้อะไรดลใจให้บัวผันเนี่ยรู้สึกอยากจะกินอยากจะดื่มด่ำกับไข่ใบนี้มากๆเธอจึงตัดสินใจเอาไข่ใบยักษ์นี้ไป ต้มจนมันมีกลิ่นหอมเย้ายวนออกมาจนทำให้เธอเนี่ยใช้คำว่าน้ำลายไหลคาปากเลยก็ว่าได้และเมื่อต้มไข่จนสุกแล้วปรากฏว่าในขณะนั้นที่เธอกำลังจะปอกเปลือกและกินมันเนี่ยจู่ๆก็มีเพื่อนของเธอปรากฏขึ้นมาซึ่งเพื่อนของเธอเนี่ยมีนามว่านายทองมีซึ่งนางบัวผันที่เห็นว่าทองมีเนี่ยมาบ้านก็เลยมีการชักชวนให้กินไข่ใบนี้ด้วยกันเพราะไข่เนี่ยมันใบใหญ่มากกินคนเดียวก็คงจะดูน่าเกลียดไปแต่ทางทองมีเนี่ยเขาก็ไม่กล้ากินแล้วก็ได้ปฏิเสธไปว่าเขาเนี่ยกินข้าวมาแล้วเพราะฉะนั้นอยากกินก็เชิญกินไปเลยละกันบัวผันเนี่ยก็เลยไม่รีรอช้ารีบทำการตะมุมตะมามกินไข่ประหลาดนี้จนหมดในที่สุดซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยถึงกับแบบมีสีหน้าที่พอใจแล้วก็พูดออกมาอย่างตลอดเวลาว่ามันอร่อยมากมันนวลมากเลยและถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะกินมันจนหมดแล้วและควรจะอิ่มได้แล้วด้วยซ้ำแต่บัวผันเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าอยากจะกินมันอีกเธอเลยจะตัดสินใจกลับไปที่ริมแม่น้ำโขงเพื่อหาไข่ใบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองแต่ก่อนที่เธอจะไปที่ริมแม่น้ำโขงนั้นเธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยกระหายน้ำเป็นอย่างมากไม่รู้ว่ากระหายอะไรยังไงแต่รู้เพียงแค่ว่าบัวผันนางเอาหน้าจุ่มไปในโอ่งแล้วก็สูดน้ำออกจากโอ่งจนหมดโอ่งเลยครับซึ่งนั่นก็สร้างความตกใจให้กับนายทองมีเป็นอย่างมากว่าบัวผันเนี่ยเป็นอะไรทำไมจู่ๆถึงอยากอาหารถึงอยากน้ำขนาดนี้แต่ต่อให้บัวผันเนี่ยสูดน้ำจนหมดเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอยังกระหายน้ำอยู่ดีสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรยั้งเธอได้เธอจึงกระโดดลงจากบ้านแล้วรีบวิ่งไปในจุดที่เจอไข่เพื่อที่ว่าเธอจะได้ไปหาไข่พร้อมกับดื่มน้ำในแม่น้ำโขงไปด้วยนั่นเองครับซึ่งเธอที่เดินขมักเขม้นกำลังจะไปที่ริมแม่น้ำนั้นเธอก็ได้เจอกับชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่ชื่อว่าทิดเคนเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีทิดเคนที่เห็นว่าบัวผันเนี่ยมีอาการแปลกๆแล้วก็ท้องโยเหมือนกับคนกินอะไรมาเป็นจำนวนมากก็เลยถามบัวผันว่าจะไปไหนบัวผันเนี่ยก็ไม่สนใจเดินหมุนหมันพันแล่นรีบไปที่ริมแม่น้ำทันทีทางทิดเคนเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกก็เลยทำการจับบัวผันแล้วก็ทำการห้ามปรามเอาไว้แต่มันก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อบัวผันหญิงร่างเล็กตัวเล็กๆคนหนึ่งกลับสามารถจับแล้วผลักทิดเคนออกไปจนปลิวออกไปไกลเลยครับซึ่งพละกำลังที่มหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้ชาวบ้านที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากแล้วคิดว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยผีต้องเข้าบัวผันอย่างแน่นอนแต่มันก็ยังมีชาวบ้านบางคนคิดว่าเฮ้ยเธอคงรีบแหละคือเลยแบบผลักหรือว่ามีจังหวะที่ทำให้แบบเธอสามารถผลักชายร่างใหญ่ได้แต่หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเดินตามบัวผันไปเรื่อยๆแล้วไปเจอบัวผันอยู่ที่ริมคลองแม่น้ำโขงและเห็นว่าเธอเนี่ยกำลังสูดแม่น้ำโขงแบบไม่หยุดอยู่เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเธอต้องถูกผีสิงอย่างแน่นอนเพราะลักษณะการดื่มด่ำน้ำของเธอเนี่ยมันไม่ได้ดื่มด่ำแบบปกติแต่มันคือการสูบน้ำเลยครับซึ่งท้องของเธอก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นราวกับว่าท้องมันจะแตกแล้วทันใดนั้นเองในทองมีที่วิ่งตามบัวผันมาเนี่ยก็บอกให้ทุกคนเนี่ยช่วยไปหยุดบัวผันทีเพราะไม่งั้นบัวผันเนี่ยอาจจะดื่มน้ำจนท้องแตกตายเลยก็ว่าได้ สุดท้ายก็เลยมีชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปห้ามไปปิดปากไปดึงรั้งเอาไว้แต่ก็โดนบัวผันเนี่ยสลัดจนหลุดออกมาแล้วบัวผันเนี่ยก็หันมามองชายเหล่านั้นด้วยสายตาที่ดูโกรธแล้วก็มีความโมโหเป็นอย่างมากพร้อมกับพูดออกมาว่ากูไม่ใช่บัวผันอย่ามายุ่งกับกูซึ่งคำพูดนั้นได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากชาวบ้านตอนนี้คิดอย่างเดียวว่าเธอเนี่ยถูกผีเข้าอย่างแน่นอนก็เลยได้มีการเรียกหมอผีหรือว่าหมอต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยมาทำพิธีเพื่อไล่ผีบัวผันทันทีซึ่งผู้อาวุโสของหมู่บ้านเนี่ยมีชื่อว่าเท่าเชียงล่าเขาเนี่ยได้เข้ามาทำพิธีขอขมาผู้ที่เข้ามาสิงร่างบัวผันพร้อมกับพยายามถามไถ่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนใช่เจ้าของไข่ประหลาดที่บัวผันกินเข้าไปหรือเปล่าซึ่งเจ้าผีที่สิงร่างบัวผันเนี่ยก็ตอบกลับมาว่ากูไม่รู้กูไม่รู้แต่กูจะเอาบัวผันไปอยู่ด้วยซึ่งพอสิ้นสุดคำพูดนั้นปุ๊บบัวผันก็หยุดกินน้ำแล้วก็เดินลุยเข้าไปกลางลำน้ำโขงเลยครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องขอบอกเลยว่ามันทั้งลึกแล้วก็น้ำเนี่ยกระแสเชี่ยวมากๆตรงนั้นคือคนธรรมดาไม่สามารถอยู่ได้อย่างแน่นอนและตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านยังเชื่ออีกว่าเป็นห้วงน้ำอาถรรพ์อีกด้วยเพราะณตรงนั้นเนี่ยเมื่อ300 ปีก่อนเป็นริมหาดที่เป็นที่ตั้งของวัดพระเจ้าองค์คำที่ต่อมาวัดนี้เนี่ยได้ถูกน้ำแซะเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายก็จมหายไปพร้อมกับพระเจ้าองค์คำที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประธานของวัดนั่นเองครับและความเชื่อเกี่ยวกับห้วงน้ำอาถรรพ์นี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะชาวบ้านเขายังเชื่ออีกว่านอกจากพระเจ้าองค์คำพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยยังมีภูตผีในแม่น้ำโขงรวมถึงเทวาอารักษ์เลยเป็นไปได้ว่าบัวผันเนี่ยอาจจะไปล่วงเกินหรือไปทำอะไรบางอย่างจนถูกสิงก็เป็นได้ทางทิดเคนที่เห็นว่าบัวผันเนี่ยเริ่มเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปที่กลางน้ำแล้วเนี่ยก็กลัวว่าบัวผันจะจมน้ำตายก็เลยกระโดดน้ำตามลงไปแล้วว่ายไปคว้าบัวผันมาได้แต่ต่อให้คว้าเอาไว้พร้อมกับอ้อนวอนขอวิญญาณที่สิงกับบัวผันอยู่ว่าได้โปรดปล่อยบัวผันไปเถอะแล้วถ้าเกิดปล่อยบัวผันไปเนี่ยทิดเคนเขาจะทำการบวชให้ถึง1 พรรษาเลยนะแต่สุดท้ายการต่อรองนี้ก็ไม่สำเร็จบัวผันพร้อมกับทิดเคนที่กำลังล้างตัวอยู่นั้นก็จมลงสู่แม่น้ำโขงในที่สุดนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นั้นสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเป็นอย่างมากแล้วจู่ๆในระยะเวลาที่ผ่านมาไม่กี่นาทีทันใดนั้นเองเนี่ยก็ได้มีฝูงผีเสื้อนับล้านล้านตัวบินผ่านซอกเขามาจากทางฝั่งลาวเข้าผ่านมาฝั่งไทยแล้วก็ผ่านแม่น้ำโขงพร้อมกับหายไปในหลังภูเขาแล้วจู่ๆก็ได้มีฝูงคางคกจำนวนมหาศาลหลายพันตัวว่ายข้ามลำน้ำโขงจากฝั่งลาวมาฝั่งไทยท้องฟ้าที่เคยสว่างๆเนี่ยก็มืดลงมีฝนตกกระหน่ำสายฟ้าฟาดเฉียบพลันจากนั้นร่างของบัวผันที่จมลงไปสู่แม่น้ำโขงเนี่ยก็ค่อยๆลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำอีกครั้งในลักษณะที่เห็นเพียงแค่ครึ่งตัวซึ่งต้องบอกเลยว่าจุดที่บัวผันลอยขึ้นมาเนี่ยมันลึกเกินกว่าที่คนธรรมดาจะสามารถยืนหรือว่าลอยตัวให้มันนิ่งได้แบบนั้นซึ่งชาวบ้านที่แบบนั้นเนี่ยก็ได้ตะโกนให้บัวผันเนี่ยกลับมาเข้าฝั่งให้เร็วที่สุดแล้ว จู่ๆในขณะที่ชาวบ้านตะโกนอยู่นั้นไอ้ทิดเคนเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำด้วยท่าตะเกียกตะกายและรีบขึ้นบกทันทีเลยครับและเมื่อทิดเคนขึ้นมาถึงบนบกไปที่เรียบร้อยบัวผันเนี่ยก็ค่อยๆจมลงสู่แม่น้ำในที่สุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างก็สงบรวมไปถึงสัตว์ต่างๆทั้งผีเสื้อแล้วก็คางคกก็หายไปทั้งหมดแบบพริบตาเลยครับซึ่งหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ปุ๊บชาวบ้านเนี่ยก็ต่างพากันแปลกใจว่าไอ้ทิดเคนเนี่ยมันรอดมาได้ยังไงก็เลยทำการไปสอบถามปรากฏว่าทิดเคนเนี่ยได้ให้คำตอบที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆมาว่าหลังจากที่ทิดเคนเนี่ยได้ไปคว้าตัวบัวผันไว้และจมลงไปสู่ใต้น้ำเนี่ยเขาได้ลงไปสู่เมืองใต้บาดาลที่มันอยู่ข้างล่างแม่น้ำโขงครับซึ่งทิดเคนได้เล่าว่าเมืองที่อยู่ข้างล่างนั้นเนี่ยเวลาเดินช้ากว่าเมืองที่อยู่บนบกคือถ้าเกิดเทียบให้เห็นเนี่ยก็คือลงไปเพียงไม่กี่นาทีแต่ราวกับว่าทิดเคนเนี่ยลงไปอยู่เป็นเดือนเลยครับและทางทิดเคนเนี่ยเขายังเล่าอีกว่าเมืองใต้บาดาลนั้นมีคนเนี่ยอยู่กันเป็นจำนวนมากแต่งตัวกันเรียบร้อยพูดจากันสุภาพและแต่ละคนเนี่ยอัธยาศัยดีกันทุกคนเลยแต่เมืองบาดาลแห่งนี้มีกฎหนึ่งข้อนั่นก็คือหากผู้ใดยังไม่หมดเวรหมดกรรมก็จะไม่สามารถเข้ามาที่เมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขงแห่งนี้ได้สุดท้ายแล้วทิดเคนเนี่ยเขาก็ยังไม่หมดเวรกรรมเขาเลยถูกหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยสั่งให้กลับขึ้นมาบนบกเพื่อชดใช้กรรมต่อไปโดยสั่งให้ฝูงสุนัขตัวใหญ่เนี่ยไล่ทิดเคนมายังทางออกของเมืองแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยฝูงอสรพิษในน้ำให้ไล่ทิดเคนให้ว่ายน้ำขึ้นมาบนบกในที่สุดซึ่งชาวบ้านที่ได้ยินทิดเคนเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดมานี้เนี่ยเขาก็ต่างพากันอืออ๋อกันพอสมควรเลยแหละเพราะก็มีส่วนหนึ่งเชื่อบ้างแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็ไม่เชื่อแต่กลับกลายเป็นว่าทางเท่าเฉียงล่าผู้อาวุโสของหมู่บ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นจริงนะเพราะแกเนี่ยรู้เรื่องเมืองใต้น้ำเป็นอย่างดีเลยซึ่งหลังจากที่ทิดเคนเนี่ยได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดจนเสร็จนายทองมีที่เห็นทิดเคนเนี่ยเล่าเสร็จแล้วเขาก็เลยเข้าไปถามถึงบัวผันว่าแล้วทำไมขึ้นมาคนเดียวไอ้บัวผันไม่มาด้วยล่ะทิดเคนก็บอกว่าบัวผันเนี่ยไปอยู่เมืองใต้น้ำแล้วก็ไม่รู้ไปไหนรู้แต่เพียงแค่ว่าบัวผันเนี่ยถูกจองจำไว้ที่เมืองใต้น้ำใต้แม่น้ำโขงเท่านั้นเองครับซึ่งนั่นก็เลยทำให้นายทองมีเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากและคิดว่าก็คงไม่ได้พบกับบัวผันอีกแล้วและคิดว่าบัวผันเนี่ยน่าจะตายไปแล้วล่ะแล้วเหตุการณ์นี้ก็จบลงในที่สุดบัวผันก็ไม่กลับมาแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างก็หายเงียบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยครับจนในเวลาต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปประมาณสัก7วันในวันขึ้น15ค่ำได้มีแพทย์เชี่ยวชาญคนหนึ่งทางด้านจิตวิทยานามว่าหมออัคนีเนี่ยเขาได้รับทุนจากสถาบันจิตเวชแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาให้มาทำงานวิจัยเกี่ยวกับจิตเวชกรรมเกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวชในพื้นที่ชนบททั้งเรื่องผีเข้าทั้งเรื่องเจ้าทั้งเรื่องปีศาจหรือเรื่องพระเจ้าต่างๆเนี่ยคือให้มาทำวิจัยที่หมู่บ้านแห่งนี้เลยนั่นเองซึ่งทางคุณหมออัคนีเนี่ยเขาก็มีในสมัยผู้ช่วยเนี่ยมาทำการทดลองแล้วก็มาทำงานวิจัยด้วยและในวันนั้นเองนายอัคนีแล้วก็นายสมัยเนี่ยได้ทำการจ้างลุงดีให้เป็นคนพายเรือไปยังจุดที่ชาวบ้านที่เขาอ้างว่าเป็นเมืองใต้บาดาลหรือว่ามีเมืองใต้บาดาลอยู่ ซึ่งลุงจันดีเนี่ยเขาก็พายเรือไปเรื่อยๆพร้อมกับเปิดเพลงธรณีกันแสงเพราะเขาคิดว่าเพลงธรณีกันแสงนั้นจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่ทำให้เห็นสิ่งลี้ลับก็เป็นได้และในขณะนั้นเองที่เขากำลังทำการทดลองอยู่นั้นจู่ๆนายสมัยที่มาพร้อมกับนายอัคนีเนี่ยก็หมดสติลงพร้อมกับมีปลาบึกตัวใหญ่เนี่ยกระโดดลอยน้ำอยู่ต่อหน้าพวกเขาทั้ง3คนเลยชาวบ้านทั้งสองฝั่งโขงเนี่ยเขาเชื่อกันว่าปลาบึกตัวนี้เนี่ยเป็นปลาบึกที่ถูกผีเลี้ยงมาและผีเนี่ยจะอนุญาตให้จับปลาบึกเหล่านี้หรือว่าลูกปลาบึกที่มาพร้อมกับปลาบึกยักษ์เนี่ยให้ได้ปีละ1ครั้งซึ่งก่อนที่จะจับเนี่ยต้องทำพิธีเซ่นไหว้และขออนุญาตจากภูตแม่น้ำโขงก่อนด้วยลุงจันดีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากและพยายามเรียกหมออัคนีแต่กลายเป็นว่านายสมัยก็หมดสติไปแล้วหมออัคนีที่หันกลับมาอีกทีก็เหมือนกับหมอเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็เข้าฌานคือไม่รับรู้อะไรภายนอกไปแล้วครับแล้วจู่ๆเนี่ยไม่นานก็มีเสียงซอหวานๆสีดังออกมาจากข้างหน้าแล้วค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏร่างหญิงสาวที่งดงามกำลังสีซอสามสายอยู่บนเรือที่แกะสลักด้วยรูปพญานาคประดับด้วยแก้วสีต่างๆที่งดงามเป็นอย่างมากเลยซึ่งลุงจันดีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าหลงรักและรู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างมากก็เลยถามเธอไปว่าสาวงามเอ๋ยเจ้าชื่อว่าอะไรสาวงามผู้นั้นก็เลยหันกลับมาตอบลุงว่าข้าเจ้าชื่อว่าบัวผันถ้าไม่เป็นการล่วงเกินอยากจะเชิญลุงจันดีมาที่เรือของข้าเจ้าด้วยได้โปรดเดินข้ามมาเถิดซึ่งต้องบอกเลยว่าประโยคนี้มันก็คือประโยคที่ชวนลุงจันดีเนี่ยให้เดินข้ามจากเรือตัวเองไปเรืออีกฝั่งหนึ่งนั่นเองซึ่งลุงจันดีเนี่ยเขาก็เคลิ้มตามนะแล้วก็ก้าวเดินจากเรือตัวเองไปยังเรืออีกลำหนึ่งแต่กลายเป็นว่าก้าวของลุงจันดีเนี่ยมันสั้นมากๆสุดท้ายลุงจันดีเนี่ยก็ตกไปอยู่ในน้ำแล้วตัวเองก็ได้สติขึ้นมาพร้อมกับไปตะกายเกาะเรือของบัวผันหลังจากนั้นเนี่ยลุงจันดีก็ไปสัมผัสที่ตัวบัวผันซึ่งตอนนั้นจากที่เห็นว่าเป็นหญิงงามกำลังสีซอเพราะๆอยู่นั้นจู่ๆไอเย็นเยือกเนี่ยก็ออกมาจากบัวผันแล้วภาพที่เห็นตรงหน้าจากหญิงสาวสวยๆก็กลายเป็นภาพที่น่ากลัวแบบไม่น่าเชื่อเพราะหลังจากที่ลุงจันดีนั้นได้สัมผัสตัวบัวผันไปกลับกลายเป็นว่าเธอนั้นเปลี่ยนรูปร่างตัวเองกลายเป็นโครงกระดูกที่ไม่มีเนื้อหนังและกำลังสีซออยู่ซึ่งนั่นก็คือร่างจำแลงของเจ้าแม่ทองหูผู้ปกครองเหล่าภูตแม่น้ำโขงนั่นเองครับซึ่งเมื่อลุงจันดีที่เห็นผีเจ้าแม่ทองหูโผล่มาแล้วเนี่ยเขาก็ได้รีบกราบขอเข้ามาที่ล่วงเกินและขอให้เจ้าแม่เนี่ยไว้ชีวิตด้วยซึ่งเจ้าแม่เนี่ยก็สั่งสอนลุงจันดีว่าอย่ามักมากในกามแล้วก็ยอมให้ลุงจันดีเนี่ยมีชีวิตต่อไปซึ่งทันทีที่เจ้าแม่พูดจบปุ๊บฟ้าก็ผ่าลงมาที่กลางน้ำเปี้ยงจนลุงจันดีเนี่ยกระเด็นจากในน้ำขึ้นไปอยู่บนเรืออีกรอบหนึ่งครับซึ่ง หลังจากที่เหตุการณ์ฟ้าผ่าครั้งนี้เนี่ยนายสมัยก็ฟื้นขึ้นมาทันทีพร้อมกับหมออัคนีที่ออกมาจากสมาธิพอดีอีกด้วยซึ่งลุงจันดีเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบทำการแจวเรือออกจากบริเวณนั้นทันทีเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยลุงจันดีก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหมออัคนีแล้วก็นายสมัยฟังซึ่งต้องบอกเลยว่าหมออัคนีเนี่ยเขาไม่เชื่อนะและเขาคิดว่าในตลอดเวลาที่เขานั่งสมาธิอยู่เนี่ยคือลุงจันดีอ่ะแกแบบพายเรือวนไปวนมาเพื่อแบบหลอกของเงินเพียงแค่นั้นเองครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ก็จบไปอย่างเงียบๆจนเวลาผ่านไปประมาณ9วันนับตั้งแต่ที่บัวผันเนี่ยจมลงไปในน้ำก็ยังไม่มีใครพบศพของนางเลยนางบุญเรืองผู้เป็นแม่และก็ชาวบ้านเนี่ยจึงให้คนทรงมาตรวจสอบว่าบัวผันนั้นหายไปอยู่ที่ไหนถ้าเกิดว่าตายแล้วก็ลอยขึ้นมาเถอะจะได้เอาศพไปทำพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งแน่นอนว่าหมออัคนีเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมพิธีนี้ด้วยเพื่อที่จะได้เก็บข้อมูลทำวิจัยซึ่งคนทรงเนี่ยก็บอกว่าอีก3วันบัวผันจะกลับขึ้นมาอีกครั้งและในขณะเดียวกันที่หมออุ่นเงินเพื่อนรักของหมออัคนีที่แต่งงานกับเจ้านางโคมดำอดีตคนรักของหมออัคนีเนี่ยก็ได้เดินทางมากับเจ้าวรวงศ์น้องชายของเจ้านางโคมคำเพื่อมาชวนหมออัคนีไปดูพระธาตุขุนหลวงซึ่งพระธาตุขุนหลวงนี้เป็นพระธาตุประจำตระกูลของเจ้านางโคมคำถามว่าทำไมต้องชวนไปดูล่ะก็เพราะว่าเนื่องจากว่าหลังจากที่มีฟ้าผ่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจู่ๆพระธาตุนี้เนี่ยมันก็พังถล่มลงมาแล้วสมบัติมากมายเนี่ยก็กองเกลื่อนกระจาดอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นเองครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้าวรวงศ์กับหมออุ่นเงินเนี่ยเขาไม่ได้จะชวนไปล่าสมบัติแต่เขากลับวางแผนที่จะฆ่าหมออัคนีด้วยการวางยาพิษและนำไปทิ้งไว้ในแม่น้ำโขงซึ่งต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์เนี่ยสำเร็จไปด้วยดีนะแต่ว่าหมออัคนีเนี่ยเขาไม่ตายครับและเขาเนี่ยยังได้พบกับพญาจันทร์หัวจระเข้พร้อมกับเจ้าแม่ทองผูกและได้ทราบว่าเจ้าแม่ทองผูกนั้นเป็นผู้จับตัวบัวผันไปขังเอาไว้เพราะต้องการที่จะแก้แค้นเรื่องราวในอดีตของบัวผันกับหมออัคนีที่ในชาติก่อนนั้นทั้งคู่เนี่ยได้แอบรักกันทั้งที่หมออัคนีเนี่ยเป็นคู่หมั้นของแม่นางทองผูกซึ่งแม่นางทองผูกเนี่ยพยายามที่จะกักขังหมออัคนีไว้แต่หมออัคนีเนี่ยก็หนีรอดออกมาได้โดยที่เจ้าวรวงศ์และหมออุ่นเงินเนี่ยคิดว่าหมออัคนีเนี่ยตายไปแล้วและหลังจากนั้นไม่นานบัวผันก็กลับมาที่หมู่บ้านแต่สภาพที่กลับมาครั้งนี้เนี่ยคือเป็นสภาพที่ร่างกายไร้วิญญาณถูกเชิดหุ่นโดยแม่นางทองผูกนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าแม่ทองผูกหรือแม่นางทองผูกเนี่ยได้มีการเชิดหุ่นบัวผันไว้เพื่อที่จะต้องการให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าบัวผันเนี่ยเป็นผีจะได้ถูกกำจัดแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องรักกันในชาตินี้แต่หมออัคนีเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อว่าบัวผันเนี่ยจะเป็นผีนะแถมยังพยายามหาข้อพิสูจน์ด้วยซึ่งเจ้าแม่ทองผูกเนี่ยก็ได้พาบริวารออกมาอาละวาดฆ่าคนจับหญิงสาวบริสุทธิ์ไปสังเวยเพื่อที่ตนเนี่ยจะได้เป็นอมตะพร้อมกับป้ายความผิดให้กับบัวผันจนชาวบ้านเนี่ยพยายามที่จะจับบัวผันเนี่ยไปเผาทั้งเป็นเลยแต่หมออัคนีเนี่ยก็ยังช่วยเอาไว้ได้ซึ่งตัวของหมอเองเนี่ยด้วยความที่ว่าอยากจะพิสูจน์ว่าบัวผันเนี่ยเป็นคนหรือว่าผี ตอนที่บัวผันกำลังกลับลงไปสู่แม่น้ำและลงไปสู่เมืองบาดาลเนี่ยทางหมออัคนีเขาก็ตามลงไปด้วยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยก็ลงไปสู่เมืองบาดาลกันแล้วก็ได้พูดคุยกันอยู่พักใหญ่จนหมออัคนีรู้ตัวอีกทีก็คือว่าพบว่าตนเนี่ยอยู่ในป่าช้าสุดท้ายแล้วตนเนี่ยจึงรีบหนีออกมาจากตรงนั้นและรีบกลับโรงแรมในที่สุดแล้วหลังจากที่กลับมาโรงแรมเนี่ยเขาก็ได้พบกับจดหมายที่เจ้านางโคมคำเนี่ยฝากถึงหมออัคนีอดีตคนรักของเขาว่าขอให้หมออัคนีเนี่ยมาหาเขาหน่อยหมออัคนีเนี่ยจึงไปหาแม่นางโคมคำตามที่ขอร้องไว้แต่สุดท้ายพอไปตามจุดที่นัดเนี่ยกลับไม่เจอแม่นางโคมคำแต่กลับเจอเป็นหนานล่าแทนซึ่งหนานล่าเนี่ยก็บอกหมออัคนีนั้นไปว่าให้ไปพบกับสัปเหร่อในป่าช้าเพราะสัปเหร่อเนี่ยมีข่าวด่วนที่หมออัคนีต้องรู้นั่นก็คือเจ้าแม่ทองหูได้จับตัวเจ้านางโคงคำอดีตคนรักเนี่ยไปเป็นตัวประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้ขอร้องให้นางบัวผันเนี่ยช่วยพาเขาไปหาแม่นางทองผูกหน่อยโดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วบัวผันณตอนนี้ก็ยังถูกแม่นางทองผูกเนี่ยชักใยอยู่เบื้องหลังนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าแม่นางทองผูกเนี่ยก็ได้ใช้ร่างบัวผันพาหมออัคนีเนี่ยไปที่เมืองมาดาลด้วยการหลอกว่าให้ไปหาพ่อฤาษีที่ถ้ำในริมแม่น้ำโขงโดยหลอกว่าพ่อปู่ฤาษีเนี่ยจะสามารถช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้นั่นเองแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอหมออัคนีไปหาพ่อปู่ฤาษีนั้นกลายเป็นว่าพ่อปู่ฤาษีเนี่ยต้องการให้หมออัคนีนั้นแช่ตัวลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะชำระล้างทุกอย่างแล้วก็แก้ไขเรื่องราวในอดีตให้แต่ความเป็นจริงแล้วไอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่มันคือบ่อน้ำอาคมที่ใช้คำว่าถูกเจ้าพ่อปู่ฤาษีเนี่ยลงอาคมไว้แล้วว่าถ้าหากใครได้ย่างกรายเข้าไปในบ่อน้ำนี้แม้แต่เอาเล็บจุ่มแค่นิดเดียวคนคนนั้นก็คือจะตายแล้วก็เสียชีวิตโดยที่วิญญาณออกจากร่างไปเลยนั่นเองครับซึ่งหมอคณีเนี่ยก็ได้หลงเชื่อนะแล้วก็กำลังจะลงไปในบ่อน้ำอาคมแล้วด้วยแต่ในขณะนั้นที่กำลังจะเอาเท้าจุ่มลงไปเนี่ยพ่อปู่ฤาษีกลับสังเกตเห็นว่าหมอคณีเนี่ยเขามีแหวนประการังอยู่ซึ่งเจ้าแหวนประการังนี้เนี่ยมันคือแหวนอาคมที่คอยดูแลแล้วก็ปกปักรักษาให้หมอคณีนั้นไม่เจอกับเรื่องราวร้ายๆเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณเลยซึ่งพ่อปู่ฤาษีเนี่ยเขาก็ต้องการให้หมอคณีเนี่ยถอดแหวนอันนั้นก่อนที่จะลงไปในบ่อน้ำแต่หมอคณีเขาก็ปฏิเสธไม่ยอมถอดเนื่องจากว่าพระอาจารย์ที่เคยให้เขามาเนี่ยบอกว่าเขาต้องสวมไว้ตลอดชีวิตและห้ามเอาออกไปนั้นขาดแต่เจ้าแม่ทองผูกในร่างบัวผันนั้นก็หว่านล้อมจนสามารถทำให้หมอคณีเนี่ยถอดแหวนนั้นออกมาได้แต่แล้วมันก็ดันทำพลาดเนื่องจากว่าหลังจากที่หมอคณีถอดแหวนมาแล้วนั้นจู่ๆเขาเผลอทำแหวนตกไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่อน้ำอาคมสุดท้ายแล้วบ่อน้ำนั้นเกิดระเบิดบึ้มแล้วก็ไฟเนี่ยก็ท่วมบ่อน้ำนั้นไปหมดเลยพ่อปู่ฤาษีที่แบบนั้นเนี่ยก็เลยโกรธมากที่หมออัคนีเนี่ยมาทำลายบ่อน้ำอาคมของเขาพ่อปู่ฤาษีจึงสั่งให้แม่นางทองผูกเนี่ยผลักหมออัคนี ลงไปในบ่อทันทีเลยแต่กลายเป็นว่าหมออัคนีเนี่ยหลบได้ทันทำให้แม่น้ำทองผูกในร่างของบัวผันเนี่ยพัดตกลงไปในบ่อน้ำซะเองสุดท้ายแล้วบัวผันเนี่ยก็ได้สติคืนขึ้นมาเนื่องจากว่าหลวงปู่จูมเนี่ยปรากฏกายทิพย์ออกมาช่วยแล้วก็ปล่อยให้แม่น้ำทองผูกเนี่ยถูกไฟในบ่ออาคมเนี่ยลนแทนนางบัวผันทั้งหมดเลยซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแม่นางทองผูกก็ต้องถูกเผาไหม้ไปเรื่อยๆรับเวรกรรมสิ่งที่ตัวเองสร้างไว้กับผู้อื่นแล้วหลังจากนั้นหมอคณีกับบัวผันก็พากันกลับมายังเมืองมนุษย์สุดท้ายทั้งคู่ก็กลับมารักกันแล้วก็ happy ending ในที่สุดนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตำนานของภูตแม่น้ำโขงที่ใช้คำว่าเป็นหนึ่งตำนานที่โด่งดังที่สุดของตำนานแม่น้ำโขงเลยก็ว่าได้ครับซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่าเป็นตำนานแบบไทยๆที่ผมได้รวบรวมมาแล้วก็คิดว่านี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่แบบลองทำตำนานไทยๆแบบยาวๆดูก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอฟด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วยแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับหลอนไทยศาสตร์จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ปุ๊บ